หกล้อใหญ่ ล้อยางเก้า นี่อะไร เอส วี แซด
วี แซด ครับสามหก วี แซด สามหก
แสนแปดนะครับตัวนี้แสนแปด
พวกทูโบรถกระบะมี
ไม่มีครับรถเล็กไม่ได้เอามาขาย
ไม่ได้เอามาขาย
ตัวนี้เป็น AO5C ครับ สี่สูบสองร้อยห้าสิบแรง เอ โอ ห้า ซี ตัวนี้ ใช่หกล้อแจ๋วเลยครับ เกียร์ด้วย
สองแสนเจ็ด รวมเครื่องของบ้านเรา
แต่ชุดหน้ามันไม่มีนะชุดพวกอินเตอร์พวกอะไรไม่มี ต้องไปหาใส่เอง
ที่ญี่ปุ่น
ต้องไปหาใส่เองชุดเนี้ย
ครับญี่ปุ่นตัวนี้ก็อยู่ประมาณแสนแปดแสนเก้า
สามร้อยแปดสิบแรงนะตัวเนี้ย เนี่ย
เอฟ เค คอม เอฟ เค คอมก็อยู่แสนสาม
อืมมันน่าจะเป็นตัวเนี้ยตัวนี้วิ่งมาก่อนแล้วเข้าอินเตอร์ตรงนี้ วิ่งมาเข้าอินเตอร์แล้ววิ่งเข้านี่แล้วก็วิ่งเข้าไป วิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปแล้วเข้าลูก เข้าลูกโน้นเข้าลูกโน้นแล้วก็ออกมาออกมาออกมาแล้วก็มาเข้านี้แล้วถึงจะมาเข้านี้นะครับ นี่แหละ แสนแปดครับแสนแปด ตัวนี้ไม่รู้ราคา
อีธรรมดา
ตัวนี้เป็นหกล้อตัวใหม่นะครับสองร้อยห้าสิบแรง
อีธรรมดาหลวมก็เดินอยู่ประมาณห้าหมื่น
ที่ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ตัวนี้เครื่องเกียร์ตัวนี้เครื่องเกียร์อยู่แสนแปดครับ
ไม่แพงนะตัวนี้นะ
ครับ มันมาคู่กันสวยเหมือนกันหรอขายไปตัวนึง ขายไป
เกียร์มันกี่เกียร์หกเกียร์เดินหน้าไหม
เอ่อหกเดือนเจ็ดถอยครับ
หกเกียร์เดินหน้า
เกียร์เดินหน้าเกียร์เกียร์ถอย
สวยป่ะ ไอตัวนี้มันน่าจะได้ไอชุดนี้มาด้วยเนาะ
ครับมันไม่ได้เอามาเพราะว่าเอามามันก็ใส่บ้านเราไม่ได้นอกจากว่าจะไปตัดอินเตอร์แล้วก็ล่นเข้าเหมือนคุณเดชทำ
อ๋อ
แต่ว่าเขาไม่ได้เอามาไง
ต้องเอาอินเตอร์เดี่ยวก็แปลงเอา
ใช่
แปลงใส่คู่
ใช่ ส่วนมากแพงเรา
นี่นะครับที่ร้านนี่เลยครับต้นอะไรครับ เชียงกงรังสิตครับ
ส่วนมากแปลงแปลงมาอินเตอร์บ้านเรา
อันนี้แสนแปดอันนี้ก็แสนแปดเหมือนกัน
นี่เจโอ
นี่ครับ
เอฟ เค
ตัวนี้สวย
เอฟ เคปั๊มสาย
สามร้อย ปั๊มสาย
นี่สองเจ็ดศูนย์
ปั๊มสายนี่อยู่เท่าไหร่
ปั๊มสายปั๊มสายอยู่ปั๊มสายอยู่แสนแปดห้าครับ
ปั๊มใหญ่นะครับเนี่ย
ปั๊มใหญ่
หก เอช เค เท่าไหร่นะครับ
ถ้ามีช่างเกี่ยวกับสายไฟน่ะเอาคอมไป
แสนแปดห้าครับ
แสนแปดห้าครับตัวนี้แสนแปดห้า
วางดีกว่า
นี่ไงเทอร์โบคู่เหมือนกัน
สามร้อย
เอ โอ เก้า เทอร์โบคู่นะครับตัวนี้
ประมาณหนึ่งนาทีไอ้เครื่องเกียร์เดินได้
แจ๋วมากเลย
สิบห้านิ้วได้เลย
งานนี้
ชอบนะผมชอบนะ นี่ครับรางรางมันจะอยู่ข้างนอกนะตัวเนี้ย
ยังไงก็ต้องเปลี่ยน
เปลี่ยนอยู่แล้วครับ
ครับเพราะว่าทนไม่ไหวอยู่แล้ว
ตัวของผมที่เป็นอี
ต้องลองวิ่งดูถ้ามันไม่
สิบสาม รางมันอยู่ข้างในนะครับ
เครื่องร้องก็ไม่ร้อง
รางมันอยู่ข้างในนี้ นี่
ใส่ปั๊บเหลือเลยแหละผมว่า
นี่ว่าตัวนี้ เอาเหลืออยู่บ่
แสนแปดนะครับแสนแปด
เครื่องสองสี่ศูนย์
นู่นตัวหนึ่ง
ไหน
เอช เค นะ
อ๋อ
ของ เอสเค
บอกขา ปั๊มสายเหมือนกัน
สามพัน สามพันบาทของ เอส เค
เครื่องสองสี่ศูนย์เหมือนกันหรอ
สวยว่ะตัวเนี้ย
ใช่ครับ ของ เอส เค สองสี่ ครับผม ของ เอส เค หน้าบ้านตัวที่จะรื้อนะตอนนี้รื้อได้เลยนะรื้อผ่านเครื่องได้เลย
จักพัน
สามพัน
รับพังเหรอ
ครับสามพัน
เอา แสนหมื่น
ล็อกได้หรือเปล่าอย่างนี้ล็อกได้ไหม
ไม่แพงนะครับผมขายสามพันห้าอยู่
ตัวนี้เป็น พีสิบเอ็ดนะครับ
ขายสามพันห้าอยู่
เดี๋ยวผมรื้อจากเครื่องให้เลยครับพี่
เขาทำมาไว้ดีกว่า
คอมนะตัวนี้คอมนะ
ของใหม่ตัวนึง
ของใหม่ก็ประมาณเจ็ดพันกว่าบาท
เนี่ยชอบตัวเนี้ยชอบตัวเนี้ย
แล้วเนี่ยสวยเนาะ AO ห้า
ของมันจะพันกว่าถ้าของเก่านี่สองพันอะไร
ตัวใหม่
อืม
ต้องศึกษาเลยตัวเนี้ย
รื้อจากเครื่องให้ได้เลย
สองร้อยห้าสิบแรงมาก
<laughs>
ไม่แพงไม่แพง
เฮ้ยคุ้มเลยเนี่ย
แล้วมันไม่แพงด้วยไง
มันไม่ค่อยแพงเท่าไหร่
เอาใส่ เอ็น พี อาร์ ได้ไหมวะนี่
อุ้ย
น่าได้นะ
ใส่ใส่ได้หมดแหละต้องได้แปลงเอา
และอัน
เสียต้อมพอดีเสียต้อมใส่พอดีเลยขนาดนี้
อันนี้คุณเดชเอาไปทำแล้วใช่ไหม
สองร้อยห้าสิบ
ครับผมก็ขายไปแล้วผมก็ขายไปหลายตัวแล้ว
อ๋อ
เขาก็วิ่งแล้วนะ วิ่งดีกว่าพี่สิบเอ็ดสามแปดบ้านเราอีกอ่ะมันวิ่งดีกว่าอยู่แล้วเพราะว่าโบมันสองลูก
ผมว่ามันน่าจะประหยัดด้วยตัวนี้
ครับประหยัดครับ
ไอของผมที่ใช้อยู่มันเป็น อี สิบสาม เป็นตัวใหญ่
อ๋อ ยี่สามจะใหญ่กว่าเยอะ
เครื่องใหญ่อะไรใหญ่
แต่มันไม่สวยอย่างนี้เครื่องไม่สวยอย่างนี้
ใช่ ไอ้นี่พวกนี้ดีว่าก้นอ่างมันไม่ต้องอะไรหมุนกลับได้เลย
อ๋อ
หมุนกลับแล้วก็เดินฝักบัวใหม่ได้เลย อืม
อ๋อมันออกแบบมาพร้อมเลยนะ
ให้หมุนได้เลย
ครับหมุนได้เลยครับ
ถ้าไม่หมุนจะติดคาน
ใช่ครับไม่หมุนก็ติดตาม
อืม
ตัวนี้ไม่ต้องไปเชื่อม เอ โอ หมุนได้เลย
เนี่ยตัวนี้
ไม่งั้นก็หาซื้อฝักบัวอันหนึ่ง ฝักบัว ของใหม่เบิกศูนย์ฮีโน่ก็ประมาณสี่พัน
อ๋อ จำได้แล้วร้านเนี้ย ติดตามอยู่
อืม
ฝักบัว
ที่ชอบติดเครื่องตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อเนี่ยครับ ใครสนใจก็
วันก่อนก็เพิ่งติดวันก่อนวันก่อนนี่เพิ่งติดแล้วก็ส่งไปให้ตัวหนึ่ง
อย่าลืมมาอุดหนุนด้วยนะครับ นี่นะครับ
แอดเฟซมาเลย
นี่เบอร์โทรไม่รู้มีเปล่า เนี่ยประทับไม่ไม่ค่อยเคยเห็นมันมาเลย
เคยเห็นอยู่แต่คิดว่ามันเป็นเครื่องอะไรไง
แต่ตัวนี้วิ่งดี
อืม
ใส่หกล้อพวกไอ้ทำเวลารถตลาดไทยนี่ชอบกันจังเลย
รถผักอะนะ
รถผักวิ่งดีวิ่งดีกว่า เจ โอ เจ็ด ห้าสูบอีก
อ๋อเออใช่เนาะ
วิ่งดีกว่า
อันนี้มันตัวใหม่ปีมันใหม่กว่านะเนี่ย
ใช่ครับตัวนี้ปีใหม่ ในรถ
เมืองไทยใช้ยังเครื่องนี้
เมืองไทยน่าจะปีหน้าครับเพราะว่าเมืองไทยเรายังไม่มี
อืม ยังไม่มีตัว เอ โอ
ยังไม่มี เอ โอ ห้า ซี ครับ แต่ญี่ปุ่นใช้จนโละละ
อืม
ครบเจ็ดปีแล้ว
ดูพวกท่อแป๊บท่ออะไรโอ้
แต่นี่มันวิ่ง ไม่กี่พันกิโลบ้างไม่มันตัวนี้มาคู่กันไม่มันสี่พันกิโลหรือไง
เออ นี่มันแถมนี่มาให้ด้วยอะติดมาเลยเนี่ย
อืมเกียร์ฝาก
หมดอายุครับ
มีแต่รถเขาซื้อมาไม่ได้ใช้
ใช้เจ็ดปีจบเลย จะวิ่งหรือไม่วิ่งก็เวลามันต่อภาษีมันต่อแพงไง
นี่กล่องมันนะครับ
ก็ต้องประมูลออก
ครับประมูลเข้าลานประมูลดีกว่า
แสนแปดนะครับตัวเนี้ย
หัวมันจะเป็นอะไรเนี่ยแบบนี้
หัวเป็นหัวเป็นเอ่อฮิโนเมกาตัวใหม่ครับ
หัวเป็นเมกาเนี่ยน้อง
ตัว
ตัวตัวเหมือนมี daylight ข้างล่างป่ะ
เป็นเป็นเป็นวิกเตอร์หกล้อครับ
อ๋อ ตัวใหม่บ้านเรานี่แหละแต่เครื่องยังไม่มาใช่ไหม
อืม
ใช่ครับ
อ๋อประมาณนั้นแหละ
ตอนนี้บ้านเราก็เป็นหัววิกเตอร์แต่มันเป็น เจ โอ แปด วิกเตอร์อยู่
อืม
แต่มันยังไม่เป็น J ยังไม่เป็น เอ โอ ครับ
ข้างในกิ๊กเลย
อืม
ยังขาวสวยอยู่เลย
ใช่ครับ อันนี้หัววิกเตอร์แหละหัวมันก็วิกเตอร์เลย หัวหน้ากากดำแบบวิกเตอร์ วิกเตอร์ตัวหกล้อครับ
เครื่องตัวนี้จะถ่ายนานหน่อยนะครับเพราะว่า
ใช่นี่แหละเครื่อง
มันเป็นเครื่องตัวใหม่
แต่ว่าบ้านเรามันยังเป็น เจ โอ แปด อยู่
มันเป็นเครื่องตัวใหม่
แต่ญี่ปุ่นเขาไม่เขาเขาไม่เอา เจโอแปดเขาเอาอันนี้ขึ้นแทนเจ
ผมเลยต้อง ดูเยอะๆหน่อย
โอแปด แรงกว่าไง
นี่นะครับมอเตอร์มันเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าด้วย
แรงกว่าแล้วเล็กกว่า
แรงกว่าเล็กกว่าประหยัดน้ำมันกว่าเขาเน้นประหยัดไง
มอเตอร์ไฟฟ้าด้วย แปรผันด้วยนะ
ญี่ปุ่นมันเน้นประหยัด ประหยัดแต่มันวิ่งดีไงตัวนี้
เดี๋ยวกองมันหน่อยนะ
มาสภาพเดียวกันมาสามตัวผมขายไปสองตัวแล้ว
ขายไปแสนแปดเนี่ยต่อได้ไหมเนี่ย
ครับขายไปแสนแปดนั่นแหละ
<laughs> ห้ามต่อนะครับห้ามต่อ
ผมขายไปราคานั่นแหละนี่มันมีปากข้างด้วยนะไปถอดปากข้างออกก็ขายได้เป็นหมื่นนะปากข้างมันนะ
โอ้เนี่ย
ครับ พี ทีโอมัน
อืมนี่ไง
พวกไปทำรถดำอ่ะสบายไม่ต้องไปหา พี ที โอ ใส่ใหม่
เนี่ยดูมันยังใหม่อยู่เลยเนี่ย
มีรอบเกียร์มันด้วยเนี่ยอ่านดูนี่
ใช่ใช่
ดูเอานะครับดูเอา ใครสนใจมาที่ร้านต้นอะไรเลยนะครับ เชียงกงรังสิต
ร้านเนี่ยเขาแยกขาย
แหนบเหรอแหนบพวกนี้ก็มีแหนบก็แยกขาย
ร้านนี้
ร้านก็แยก เยอะอยู่แล้วร้าน
มันขาดแผ่นเดียวอ่ะ จะหาแผ่นแผ่น ร้านนี้มีใช่ไหม
มีมีมี ครับ โดดนะโดดนะโดด
ระวังเอ
ชอบครับ
เอ๊ะหลบรถหน่อย
เอ๊ะ
ใครมาก็สนใจแต่ตัวนี้แหละมันใหม่
ใช่ มันสวยด้วยไง
ใครมาก็หยุดดูตัวนี้ก่อนนะ
จะพูดถึงเสียเงินทีเดียวเนี่ย
ไอ้แล้วอันนี้มันดีอย่างนึงมันเป็นคาร์สิบห้าด้วยมันก็เลยไปได้แรงมันตรงนี้ไงเวลา
อาร์ สิบห้าด้วยนะครับ
ขับเหยียบกระแทกมันก็ไม่ไหม้ไงคาร์ดมันไม่คาร์ดไม่ลื่นไง
ซ่อมเขาไง
มัน
เสียเงินทั้งทีเดียว
มันได้ตรงคาร์ดมันนี่แหละคาร์ดมันใหญ่
จะไปเดินเชียงกงฝั่งนู้นก็ไม่ค่อยเคยเห็นเครื่องตัวนี้
ยังไม่ค่อยมีหรอกครับมันยังคงน้อยอยู่ แต่ผมก็ขายไปกี่ตัวแล้วขายไปไปห้าตัวมั้งไปชลบุรีสาม ไปโคราชตัวหนึ่ง แล้วก็อยู่สระบุรีตัวหนึ่ง
พี่ฝากเบอร์โทรหนะครับ
เบอร์โทรศูนย์แปดเก้า
นี่เลยนี่เลย
นะครับ
โอเค นี่นะครับ ต้นอะไรโทรมาได้นะครับ ขอบคุณครับพี่ครับ
ครับผมครับ
ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับ
ครับ